พิธีนะครับณวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับ ขอเริ่มพิธีรับไหว้บ่าวสาวรับเป็นลูกเขยรับเป็นลูกสะใภ้รับเป็นหลานเขยรับเป็นหลานสะใภ้รับเป็นน้องเขยและก็น้องสะใภ้ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ
อ๋อไม่ได้เช็คแต่ว่าไป หาหมอ ไปหาหมอ หมอความดันกับ ไอ้ปอด ความดันกับไขมัน แต่ว่า
คู่บ่าวสาวขึ้นเรียบร้อยแล้วครับลำดับแรกขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวครับเรียนเชิญคุณพ่อธานีคุณแม่เกสรขึ้นเวทีครับรับไหว้ลูกทั้งสองเรียนเชิญครับ
ไม่รุนแรงอะไรแบบความดัน ถ้าลืมกินมันถึงจะขึ้น เข้าไปหาที่บ้านนึกว่ายังอยู่จะถามว่ามีพิธีอะไรบ้างจะถาม
คุณพ่อนั่งข้างในครับคุณแม่นั่งข้างนอก
โอ้ย
เก็บซองไว้ก่อนนะครับเก็บซองไว้ก่อนคู่บ่าวสาวครับพ่อพระแม่พระมาแล้วกราบเท้ากราบที่หมอนฟักทองค้างไว้
เรียก เงียบ ไอ้วันดีเขาบอกว่าโอ้ยเขามากันตั้งแต่ตี 5 ว่า
คู่บ่าวสาวก็กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่หมอนฟักทองนะครับ ต่อด้วยครับส่งพานไหว้ให้เจ้าบ่าวครับพานดอกไม้ธูปเทียนและแขนเจ้าบ่าวครับเจ้าสาวต่อแขนต่อศอกคุณพ่อแม่จับครับรับการไหว้ลูกทั้งสองครับยิ้มให้กล้องครับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวรับเจ้าบ่าวเป็นลูกเขยแล้วครับปรบมือครับ
ขนมปีใหม่อร่อย
ส่งกลับครับน้องรับคืนตอนนี้เจ้าบ่าวก็ส่งของขวัญน้ำพาน ขออีกหนึ่งยิ้มครับจับพานของขวัญก่อน ยิ้มให้กล้องอีกหนึ่งยิ้มครับ ยิ้มครับยิ้มครับ หยิบของขวัญออกมาเลยครับตามบ้านแล้วเอาซองใส่พานครับ พ่อก็หยิบของขวัญก่อน เอาพ่อแม่ก็วาง ครับเจ้าบ่าวส่งกลับอ๋อ ส่งกลับสตาฟ ส่งกลับครับ ส่งให้ดูแล ตอนนี้ของภาพน่ารักน่ารักเข้ามากอดพ่อแม่ครับ ตอบครับกอดคุณพ่อครับเจ้าสาวกอดคุณแม่ครับ คุณแม่ของลูกสาว แม่ของลูกสาวหน่อย พ่อของลูกเขยหน่อย ขอบคุณครับเชิญพ่อแม่พักผ่อนครับ ลำดับต่อไปเชิญคุณพ่อแม่เจ้าบ่าวเรียนเชิญครับ